คนเหนือคน ตอนที่หนึ่ง ขบวนรถตำรวจสามคันขนยาเสพติดของกลางมาจากหน่วยปราบปรามยาเสพติดของไทยบริเวณสามเหลี่ยมทองคำขับมาตามเส้นทางตะเข็บชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านโดยมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา การขนย้ายของกลางคงราบรื่นหากไม่มีจรวด อาร์ พี จี พุ่งมาตรงหน้ารถนำขบวน แรงระเบิดทำให้รถคันแรกพลิกคว่ำทันทีและรถที่ตามมาข้างหลังเสียหลักชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งพรางใบหน้าจู่โจมเข้าปล้นสายฟ้าแลบด้วยยุทธวิธีแบบทหารอาชีพ เหตุการณ์ชุลมุนในพริบตาสองฝ่ายปะทะกันดุเดือดเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์จะปล้นยาเสพติดของกลางจำนวนมากไปได้ทั้งที่พวกตำรวจพยายามขัดขวางจนบาดเจ็บล้มตายไปกว่าครึ่ง หลังจากคนร้ายปล้นของกลางไปอย่างอุกอาจผู้การสมเดชรับคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจก่อนจะเรียกประชุมผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเร่งด่วน งานนี้มันหยามหน้าตำรวจเราเละเลย ท่านผู้บัญชาการตำรวจสั่งให้ปิดคดีแล้วเอาพวกมันมาให้หมดทุกคน ถอนรากถอนโคนให้หมดสารวัตรอนันต์คุณดูข้อมูลและมีความเห็นยังไง ยาเสพติดที่ถูกปล้นไปเป็นยาเสพติดที่เราจับได้จากนักค้ายาเสพติดเครือข่ายไมเคิลซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่ากลุ่มไหนปล้นเราไปแต่จากสายของเรารายงานมาว่ายาเสพติดทั้งหมดยังคงอยู่ในพื้นที่เราต้องส่งคนไปสืบก่อนว่ายาเสพติดถูกซ่อนอยู่ที่ไหน แล้วสารวัตรคิดว่าใครเหมาะสมที่เราจะส่งไปทำงานครั้งนี้ สารวัตรอนันต์เปิดภาพชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งบนโปรเจคเตอร์ภายในห้องประชุมและกล่าวอย่างมั่นใจ คนที่เหมาะสมที่สุดคือคนคนนี้ครับท่าน ร้อยตำรวจเอกเมคา ทำไมถึงคิดว่าคนนี้เหมาะสมเพราะเขาคือคนเหนือคนครับท่าน ตอนนี้เขาอยู่ไหนยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ไหน รีบตามมาด่วนเลย ในเวลาเดียวกันนั้นร้อยตำรวจเอกเมคา กำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญอยู่กลางป่าเขาพยายามจะเข้าไปช่วยชายชาวต่างชาติสามคนที่เป็นนักข่าวของ ซี เอ็น เอ็น ซึ่งโดนแก๊งค้ายาเสพติดจับตัวได้หลังจากพวกเขาพลาดท่าขณะเข้ามาหาข่าวเพื่อเปิดโปงความจริง จอห์นลิสทอมถูกควบคุมตัวแน่นหนาภายในแคมป์แต่เมคาก็สามารถบุกเข้าไปช่วยเขาสามคนออกมาได้พร้อมข้อมูลสำคัญแล้วพากันหนีไปโดยมีทหารขับรถมารับไมเคิลหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดเดือดดาลมากที่คนของตนโดนฆ่าตายนับสิบแถมนักข่าวฝรั่งสามคนหนีไปได้พร้อมข้อมูลโดยที่ไม่รู้ว่าใครมาช่วยรู้แต่ว่าคนที่ทำแบบนี้ได้ฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่ไมเคิลทั้งแค้นและร้อนใจ สั่งแคทเธอรีนนักฆ่าสาวข้างกายที่เก่งด้านอาวุธการต่อสู้ทุกชนิดตามไปเอาข้อมูลมาก่อนที่นักข่าวจะเอาไปตีพิมพ์ วันเดียวกันร้อยตำรวจโทเนตรดาวปลอมตัวแฝงเข้ามาทำภารกิจสืบหาต้นตอของผู้ซื้อและผู้ขายหญิงไทยที่กำลังถูกส่งตัวไปขายยังต่างประเทศเพื่อนบ้านเนตรดาวต้องการไปให้ถึงต้นตอของสถานที่ส่งผู้หญิงพร้อมทั้งเก็บข้อมูลและประสานงานกับหน่วยเหนือเพื่อจับกุมทันทีแต่ระหว่างทางเกิดความผิดพลาดผู้คุมคนหนึ่งเกิดหื่นขึ้นมาจึงจับตัวเนตรดาวหมายจะข่มขืนเนตรดาวจึงป้องกันตัวและลามปามไปถึงการสังหารคนคุมทั้งหมดทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้ล้มเหลว เนตรดาวถูกตั้งคณะกรรมการสอบทางวินัยและความประพฤติเพราะเธอขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแต่เธอแย้งว่าจำเป็นต้องขัดคำสั่งเพราะเธอและพวกผู้หญิงเหล่านั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายผลสอบออกมาว่าเธอบริสุทธิ์แต่ถูกย้ายไปประจำที่สถานีตำรวจภูธรบางดงเสือในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนหรือเรียกง่ายๆว่าถูกเด้งซึ่งเนตรดาวยอมย้ายเพื่อพิสูจน์ว่าคนดีอยู่ที่ไหนก็ได้กระนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมที่สำคัญเธอต้องย้ายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงทางด้านร้อยตำรวจเอกเมคาที่ช่วยนักข่าว ซี เอ็น รอดปลอดภัยจากพวกแก๊งค้ายาเสพติดมาได้เวลานี้เขากำลังเข้าพบผู้การสมเด็จเพื่อรับมอบหมายภารกิจใหม่ให้ไปที่อำเภอบางดงเสือเพราะผู้การสมเด็จเชื่อว่ายาเสพติดที่ถูกปล้นไปถูกซ่อนไว้ที่บางดงเสือและคิดว่ายังไม่มีการนำออกสู่ตลาดและที่นั่นมีผู้มีอิทธิพลที่คิดว่าพัวพันกับการปล้นครั้งนี้ ใครเหรอครับ ผู้การสมเด็จส่งรูปชายกลางคนให้เมคานี่เสียเรืองเดชรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในไดรฟ์นี้งานของคุณคือแฝงตัวไปสืบว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปล้นครั้งนี้และยาเสพติดถูกซ่อนอยู่ที่ไหน ครับผมระวังตัวให้มากด้วยนะเพราะดูจากอาวุธและยุทธวิธีที่ใช้ปล้นคนที่ปล้นต้องเป็นคนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีซึ่งน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษจากต่างประเทศ แสดงว่าคนที่ปล้นไม่ใช่คนไทย มันก็ไม่แน่เพราะในเมืองไทยก็มีคนผ่านการฝึกหลักสูตรรบพิเศษมาจากต่างประเทศเหมือนกันโดยเฉพาะพวกก่อการร้ายผมจะให้ผู้ช่วยคุณค้นข้อมูลให้ ผู้ช่วยผม ผู้การสมเด็จเรียกสาวสวยนางหนึ่งเข้ามาเมคามองตะลึงเพราะรูปร่างเธอเซ็กซี่เหลือกำลังโดยเฉพาะหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่บึ้มจนเมคามองเพลินแทบลืมเก็บอาการ นี่คือหมวดเพนจันทร์ เพ็ญจันทร์ชะงักสีหน้าท่าทางไม่ค่อยพอใจ ผู้บังคับบัญชาบอกกับหนุ่มหล่อตรงหน้าว่าเรียกตนว่าเพนนีก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เมคาส่งยิ้มให้หมวดสาว หมวดเพ็ญจันทร์ เอ้ย หมวดเพนนี จะคอยช่วยเหลือคุณด้านข้อมูลข่าวสารและสนับสนุนกำลังในการปฏิบัติการครั้งนี้ มีอะไรสงสัยก็ถามหมวดเพนนีได้เลย เมคาสงสัยแน่นอน มองหน้าอกเพนนีด้วยสีหน้าแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม อยากรู้ว่ามันคือของจริงหรือของปลอม ที่สนามยิงปืนหลังบ้านเสี่ยเรืองเดช สิงขอนกำลังทดสอบยิงปืนไรเฟิลรุ่นใหม่ด้วยท่าทีคล่องแคล่วอย่างผู้ชำนาญ เรืองเดชกับกลุ่มลูกน้องยืนมองห่างๆ และบิลลี่พ่อค้าขายอาวุธจับตามองด้วยรอยยิ้มราวกับภูมิใจในสินค้าของตนยิ่งนัก เมื่อสิงขอนทดสอบเสร็จ เรืองเดชเข้ามาถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง สิงขอนบอกว่ายิงดีมาก นิ่ม แรงสะท้อนน้อย และแม่นยำ ดี มีเท่าไหร่ ฉันเหมาหมดนะบิลลี่ ตอนนี้ผมมีห้าสิบกระบอก แต่รุ่นนี้แพงหน่อยนะครับเสี่ย ลือคิดว่าคนอย่างเสี่ยเรืองเดชไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ บิลลี่ยิ้มย่องทันที ได้ยินแบบนี้ผมก็พอใจ จริงสิ ปืนแบบนี้คราวที่แล้ว เสี่ยก็ซื้อไปตั้งหลายกระบอก เสี่ยซื้อเอาไปทำอะไรตั้งมากมาย ฉันชอบสะสม พรุ่งนี้ฉันจะให้สิงขอนไปรับของพร้อมเงินสด ตกลงตามนี้ บิลลี่กับเรืองเดชจับมือกัน ระหว่างนี้ลูกน้องคนหนึ่งเข้ามารายงานเสี่ยว่ากำนันเกชามาขอพบ ไม่นานจากนั้นเรืองเดชจึงกลับเข้ามาในบ้านที่สองพ่อลูกกำนันเกชากับภูผานั่งรออยู่ โดยมีสิงขอนก้าวตามมาด้วย ขอโทษที่ต้องทำให้รอกำนันเกชา ภูผาท่าทางหยิ่งยโสชำเลืองมองเรืองเดชแวบเดียวก่อนบอกพ่อว่าให้เข้าเรื่องเลยดีกว่า กำนันเกชาจึงเปิดประเด็นทันที เสี่ยรู้เรื่องยาเสพติดของกลางปปสที่ถูกปล้นไปวันก่อนหรือเปล่า เรืองเดชท่าทางยียวนในที แหมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะดังไปถึงอำเภอสถิตไทยด้วย ภูผาชักสีหน้าไม่พอใจเรืองเดชสวนกลับแทนพ่อ ผมว่าอารู้หรือไม่รู้ก็บอกมาดีกว่าน่า ระวังคำพูดหน่อยภูผา สิงขอนเตือนเสียงขุ่น ก็ฉันไม่มีเวลามากเนี่ย เวลาของฉันเป็นเงินเป็นทองนะสิงขอน ท่าทางภูผากับสิงขอนไม่กินเส้นกัน เรืองเดชตัดบทก่อนที่สองคนจะเขม่นกันมากกว่านี้ ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ กำนันจะเชื่อฉันไหมล่ะ ฉันก็ต้องเชื่อสิ เรามันคู่ค้ากัน ค้าขายกันมานาน แค่แวะมาถามแค่นั้น ยาเสพติดมากมายขนาดนั้น ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดี เรืองเดชไว้เชิงบอกว่าพักนี้ตนไม่ค่อยจะมีโชคเสียด้วย เอาล่ะ ไม่อะไรแล้ว ฉันกลับก่อนดีกว่า กำนันเกชาลุกไป ภูผาก้าวตามโดยไม่เคารพเรืองเดชสักนิด สิงขอนมองตามไม่พอใจ สบถในคอว่า ไอเด็กเมื่อวันซืน อย่าไปถือสามันเลย เรืองเดชตัดบทแล้วเดินเข้าไปด้านใน ภายในห้องทำงานของหมวดเพนนีเต็มไปด้วยข้าวของมากมายแต่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย เมคากวาดตามองรอบห้องก่อนจะหยุดตรงเพนนีที่ยื่นเอกสารมาให้เขา นี่เอกสารของคุณ คุณคือนายเมคาพารวย เซลแมนขายทุกอย่างยกเว้นชาติ เมคารับนามบัตรและเอกสารมาดูพร้อมตั้งคำถามว่าตกลงตนเป็นตัวแทนขายอะไรกันแน่ หลักๆก็คือเครื่องจักรกลทางการเกษตร ไปจนถึงเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยยาฆ่าแมลง หนักๆทั้งนั้นเลย คุณอ่านข้อมูลของนายเรืองเดชแล้วใช่ไหม เมคาพยักหน้าแทนคำตอบ เพนนีอธิบายเพิ่มเติมว่า ที่นั่นคุณอาจจะเจอไมเคิลนักค้ายารายใหญ่ที่ทำธุรกิจกับเรืองเดชและกำนันเกชา พรุ่งนี้คุณเดินทางได้ ฉันจะคอยระวังหลังให้คุณตลอดงานนี้ ขอให้สนุกกับการทำงาน นี่ค่าใช้จ่าย ขาดเหลืออะไรฉันจะโอนเข้าบัญชีธนาคารให้ เมคาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เพนนีเล่าว่าบางดงเสือเป็นเมืองเถื่อนระดับพื้นที่สีแดงเข้ม เรืองเดชมีอิทธิพลมาก แล้วเจ้าหน้าที่ที่นั่นล่ะ ไม่ทำอะไรเลยเหรอ มีสิ พยายามปราบปรามจับกุม จนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใหญ่จะได้ เจ็ดถึงแปด ขั้นเงินเดือน และเก้าชั้นยศ นั่นมันตายในหน้าที่แล้ว ก็ใช่นะสิ ที่นั่นใครหือตายหมด พวกเขากำลังรอคนเหนือคนอย่างคุณนี่แหละไปจัดการ มีอะไรสงสัยไหม นอกจากหน้าอกฉัน เมคาอมยิ้มถามว่า คุณมีแฟนหรือยัง เพนนียิ้มอย่างเดียวไม่ตอบคำถามนี้ ที่เรือนจำกลางกรุงเทพ คม ชาติเสือไทย นักโทษชายร่างไกลกำยำกำลังจะได้รับอิสรภาพในวันนี้ ผู้คุมนำเอกสารหลายแผ่นให้คมเซ็น เซ็นแล้วบอกเขาว่า นายเป็นอิสระแล้ว ต่อไปนี้ก็ทำตัวดีๆล่ะ อย่ากลับเข้ามาที่นี่อีก ขอบคุณครับ ขอให้โชคดี เจอกันก็ทักทายกันนะ คมรับคำแล้วจากไปพร้อมเงินติดตัวแค่สามสิบกว่าบาท พ้นจากเรือนจำก็เดินไปบนถนนหลวงและโบกรถไปเรื่อย แต่ไม่มีใครจอดรับ แต่เขาไม่ท้อ จนในที่สุดรถบรรทุกสินค้าคันหนึ่งก็จอดรับ แต่พอเชิดคนขับรถรู้จุดหมายปลายทาง ของคมก็อดท้วงไม่ได้ว่าคนดีๆเขาไม่ไปที่บางดงเสือกันหรอก แสดงว่าผมเป็นคนไม่ดี ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น จะว่าไปผมเองก็ไม่ใช่คนดีนักหรอก ผมเพิ่งออกจากคุกนะ เชิดมองคมสายตานิ่ง ท่าทางไม่เชื่อ คมจึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตเมื่อหกปีก่อนให้เชิดฟัง คืนนั้นผมไปเที่ยวบาร์ในเมือง และมีเรื่องกับนักเลงคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายเข้ามาหาเรื่องก่อน นักเลงบ้าคลั่งมาก หมายเล่นงานคมถึงตาย ทำให้คมต้องป้องกันตัวเองและเกิดพลั้งมือฆ่านักเลงตายส่งผลให้เขาโดนตำรวจจับดำเนินคดี ฆ่าคนตายโดยประมาทผมโดนตัดสินติดคุกสิบปีแต่ประพฤติตัวดีเขาเลยให้ติดแค่ห้าปี จากที่เองเล่ามาข้าว่าเองไม่ผิด ช่างมันเถอะพี่ถือว่าฟาดเคราะห์ไปชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนั่นแหละ เชิดยิ้มบางๆแล้วขับรถต่อไปท่ามกลางตะวันคล้อยต่ำที่ใกล้ตกดินเต็มที ก่อนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจใหม่ที่เพิ่งได้รับมอบหมายเมคาแวะมาเยี่ยมหลวงตาบุญยืนที่โรงพยาบาลแต่เพราะท่านยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยังไม่ฟื้นจากการผ่าตัดเมคาจึงได้แต่ยืนมองอยู่หน้าห้องกับหลวงพี่สมัย หลวงพี่สมัยบอกว่าหลวงตาเพิ่งผ่าตัดเสร็จตอนห้าโมงเย็นหมอยังไม่ได้บอกอะไรต้องรอให้หลวงตาฟื้นเพื่อดูอาการก่อน ผมต้องไปราชการด่วนพรุ่งนี้เช้าคงไม่ได้ดูอาการยังไงฝากดูหลวงตาด้วยนะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงผมเอาเงินใส่บัญชีหลวงพี่ไว้แล้ว ขอบใจโยมน้องมากนะพี่จะดูแลหลวงตาให้ดีที่สุด ขอบคุณหลวงพี่มากนะครับเมคามองเข้าไปที่หลวงตาบุญยืนอีกครั้งก่อนหันหลังเดินจากมาส่วนที่สำนักงานข่าว ซี เอ็น เอ็น ค่ำแล้วแต่ไฟข้างในยังเปิดสว่าง ทอม ลิส จอห์นนั่งประชุมกันเรื่องข้อมูลของแก๊งค้ายาเสพติดที่ได้มาแต่มันยังไม่พอที่จะเปิดโปงขบวนการของไมเคิล ลิสค่อนข้างกลัวบอกเพื่อนสองคนว่าตนไม่กลับไปที่นั่นอีกแน่ทอมเสนอทางออกบอกว่าพรุ่งนี้ตนจะสัมภาษณ์งานนักข่าวที่มาสมัครใหม่ดูจากโปรไฟล์แล้วน่าจะทำงานนี้ได้ งั้นเราก็เก็บข้อมูลนี้ไว้ก่อนจนกว่าจะได้ข้อมูลอย่างสมบูรณ์แล้วค่อยเปิดโปงทั้งขบวนการเลยจอห์นสรุปทอมกับลิสพยักหน้าเห็นด้วยค่ำคืนเดียวกันคมนั่งหลับไปในรถของเชิดช่วงหนึ่งคมฝันเห็นภาพครอบครัวของตนที่ไปตั้งแคมป์เที่ยวพักผ่อนในป่าและมีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามากระหน่ำยิงเสองอาจพ่อของคมสั่งให้คมซึ่งตอนนั้นอายุราวเก้าขวบพาน้องสองคนหนีแต่ไม่ทันที่คมจะไปก็เห็นพ่อโดนยิงตายอย่างโหดเหี้ยม ภาพนั้นยังติดตาจนถึงทุกวันนี้ คมสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายพร้อมตะโกนเรียกพ่อทำให้เชิดสงสัยถามว่าเป็นอะไรคมบอกว่าแค่ตนฝันร้ายขณะที่เชิดบอกให้รู้ว่าตนกำลังจะถึงบ้านแล้วรุ่งเช้าให้คมนั่งรถต่อไปบางดงเสือที่ตลาดข้างหน้าแต่คมมีเงินติดตัวแค่สามสิบกว่าบาททำให้เชิดต้องหาทางช่วยด้วยการเสนอตัวพาคมไปทำงานหาเงิน งานนั้นคือการต่อยมวยที่เวทีมวยเถื่อนคมตกลงและก็ไม่ทำให้เชิดและตนเองผิดหวังคมสามารถล้มเหล็กไหลยอดมวยแกร่งของเสี่ยอาลงได้โดยมีเรืองเดชเล่นพนันเงินจำนวนมากฝ่ายคมทั้งที่ไม่รู้จักแต่พอใจในหน่วยก้าน คมเอาชนะเหล็กไหลได้ในยกสุดท้าย แต่ตนเองก็โดนกระหน่ำหนักเอาการ เสี่ยอาเสียพนันและไม่พอใจคมมาก ถึงกับเกณฑ์ลูกน้องไปดักทำร้ายคม ขณะจะออกจากเวทีมวย โชคดีเรืองเดชมาช่วยทัน ทำให้คมไม่โดนยิง เสี่ยอาโกรธเรืองเดชแต่ไม่กล้าบุ่มบ่ามเพราะยังเกรงอิทธิพลของอีกฝ่าย จึงพาลูกน้องของตนถอยไปคมขอบคุณเรืองเดชที่ช่วยชีวิต และเมื่อถูกชวนให้ไปทำงานด้วยกันที่บางดงเสือ แน่นอนว่าคมไม่ปฏิเสธ เพราะจุดหมายปลายทางของของเขาคือที่นั่นอยู่แล้ว สิงขอนที่มากับเรืองเดชไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะยังไม่รู้จักมักคุ้น แต่เรืองเดชบอกว่าตนดูคนไม่ผิดหรอก ตนชอบฝีมือของคม อยากได้ไปทำงานด้วย ขอบคุณเสี่ยที่เมตตาครับ ผมยินดีไปทำงานกับเสี่ยครับ ไม่ว่างานอะไรผมก็เอาครับผมถือว่าเสี่ยมีบุญคุณที่ช่วยชีวิตผมไว้ คมยกมือไหว้ เรืองเดชยิ้มพอใจ แต่สิงขอนลอบมองคมด้วยสายตาไม่เป็นมิตร เช้านี้ทอมได้สัมภาษณ์คิมหัน ชายหนุ่มที่มาสมัครเป็นนักข่าว ประวัติการทำงานของคิมหันถูกใจทอมมาก ถึงกับตอบรับและให้เริ่มงานได้ทันที โดยให้เขาสานต่องานที่พวกตนทำค้างไว้ เพื่อให้ได้ข้อมูลของนักค้ายาเสพติดที่ชื่อไมเคิล ทางด้านเมคาที่ปลอมตัวเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์การเกษตร กำลังนั่งรถตู้โดยสารมุ่งหน้าสู่บางดงเสือ เป็นเวลาเดียวกับเนตรดาวที่ซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปที่นั่นเช่นเดียวกัน เพื่อรับตำแหน่งใหม่ที่สถานีตำรวจ ถึงร้านขายอุปกรณ์การเกษตรที่อยู่ข้างปั๊มน้ำมัน เมคาได้พบธนาที่ทางหน่วยเหนือส่งมาฝังตัวที่นี่เพื่อหาข่าวและรายงานความเคลื่อนไหว เมคาแปลกใจทำไมเบื้องบนไม่ให้ธนาทำงานนี้เองเลย เพราะท่าทางเขาชำนาญพื้นที่มากกว่าตนอีก ธนาพูดติดตลกว่าสงสัยฝีมือตนไม่ถึงมั้ง เขาว่าที่นี่มันแดนมิกสัญญีจริงๆหรอ จริงครับ นายเรืองเดชมีอิทธิพลที่นี่มากเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ยอมก้มหัวให้ ถ้าไม่ถูกย้ายก็ถูกเก็บ แถมยังไม่มีหลักฐานทำอะไรได้ด้วย ผมพอจะรู้จากข้อมูลที่ให้มาแล้ว ของทั้งหมดผมเตรียมไว้ในหลังร้าน ถ้าพร้อมก็เดินทางเข้าบางดงเสือได้เลย ที่นั่นผมเตรียมห้องเช่าให้คุณเอาไว้แล้ว เมคาพยักหน้ารับรู้และพร้อมมากสำหรับภารกิจครั้งนี้ ฝ่ายเนตรดาวเพิ่งถึงปั๊มน้ำมัน เธอจอดรถแล้วเดินเข้าร้านกาแฟนั่งดื่มเพลินๆแต่พลันมองไปเห็นชายสองคนลูบคลำรถของเธออย่างไม่เกรงใจ จึงรีบออกมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ ทศกับทัศน์ มองสาวเท่มาดทอม และเรียกเธอว่าสาวหล่อ พร้อมทำท่าทีกระริมกระเหรี่ยพูดจาโลมเลีย จะทำให้เธอหายเป็นทอม สร้างความไม่พอใจให้เนตรดาวอย่างมาก ถึงขั้นวางมวยกัน ทศกับทัศคิดว่างานนี้หมูแน่นอน แต่ผิดถนัดกว่าสองหนุ่มจะสยบเนตรดาวได้ก็เล่นเอาเหงื่อตก พอดีศักดิ์กับชัยโผล่มาสมทบ แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันลากตัวหญิงสาวไปหลังปั๊มหวังขืนใจ โดยตกลงกันว่าทัศได้ก่อน เพราะเห็นเธอเป็นคนแรก เนตรดาวสลบจึงไม่รู้ว่าพวกมันกำลังจะให้เธอได้ลิ้มรสความเป็นชาย และกลับใจจากทอมกลายเป็นหญิง แต่พวกมันยังไม่ทันได้ทำอย่างที่คิด เมฆาก็เข้ามาขวาง แล้วซัดไอ้หนุ่มกรัดมันทุกคนจนหนีกระเจิงไป พร้อมๆกับเสียงปืนดังเปรี้ยงของหมู่เหินที่วิ่งมาพร้อมกับจ่าแห้ว